ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับสินค้ามาใหม่จากทางแบรนด์เสี่ยวมี่นะวันนี้อยู่กับ Redmi 13C นะครับเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่จากทางแบรนด์เสี่ยวมี่นั่นเองบนกล่องเนี่ยมารอบนี้สีแดงนะครับไม่ใช่สีส้มนะแล้วก็แจ้งสเปคแบบคร่าวๆนะครับหน้าจอขนาดใหญ่ 6.74 นิ้วเลยนะมาพร้อม refresh rate หน้าจอ 90 Hz นะครับส่วนฝั่งนี้แจ้งว่ากล้องเนี่ย 50 ล้านพิกเซล ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้แจ้งว่าแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับในส่วนของ CPU เนี่ยยังไม่ได้แจ้งนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาแกะกล่องชมตัวเครื่องชมอุปกรณ์กันนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลย เราก็จะเจอกับตัวเครื่อง Redmi 13C นะครับเดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ก่อนแล้วกันนะเรามาดูกันที่อุปกรณ์ภายในกล่องนะครับชิ้นแรกเลยเนี่ยจะเป็นเข็มจิ้มซิมนั่นเองส่วนด้านในนะครับก็จะมีคู่มือการใช้งานนะครับชิ้นต่อมาจะเป็นอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับขาปลั๊กเนี่ยจะเป็นขากลมนะอะแดปเตอร์ของเขาเนี่ยสามารถจ่ายไฟนะครับจะอยู่ที่5 โวลต์ 2A นะครับหรือประมาณ 10 วัตต์นะชิ้นต่อมาจะเป็นสาย USB นั่นเองนะครับซึ่งพอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะและในส่วนของหูฟังนะครับแล้วก็เคส TPU แบบใสเนี่ยเขาไม่ได้แถมมาให้เราทั้ง2อย่างเลยนะอ่ะมาดูกันที่ตัวเครื่องกันหน่อยทุกคนนี่นะครับบนหน้าจอก็แจ้งสเปคเพิ่มเติมและตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับเพียงแต่ว่าอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องเนี่ยจ่ายไฟได้แค่ 10 วัตต์เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะใช้งานให้มันเต็มประสิทธิภาพมากกว่านี้คุณอาจจะต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับและนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Redmi 13C นะครับทุกคนสีที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีเขียวนะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับพื้นผิววัสดุเนี่ยจะมีความมันวาวนะครับสวยเลยทีเดียวนะครับมันเป็นสีเขียวอ่อนๆประกายสีทองๆหน่อยนะครับโมดูลกล้องนะครับจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะทุกคนมันจะมีวงกลมใหญ่ๆเนี่ย2วงโผล่ขึ้นมาจากฝาหลังเลยมีกล้องไม่ใช้งานทั้งหมดเนี่ย3ตัวนะครับส่วนขอบของตัวเครื่องนะครับแน่นอนละว่าเป็นขอบตัดนะครับยุคนี้สมัยนี้เน้นมาขอบตัดบริเวณมุมเนี่ยก็จะเป็นมุมโค้งนะครับด้านล่างของตัวเครื่องนะครับก็จะเจอกับไมค์สนทนานะครับตามมาด้วยช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C นะแล้วก็ตามมาด้วยลำโพงครับส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะครับปุ่ม power เนี่ยเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด 3.5 นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเอง ซึ่งรุ่นนี้การใส่ซิมสามารถใส่ได้แบบ 3 สล็อตเลยครับ มาดูกันที่ชนิดหน้าจอกันหน่อยนะครับ รุ่นนี้ใช้เป็นจอ IPS LCD นะครับ ข้อดีคือหน้าจอของเขาเนี่ยมีการครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass อีกต่างหากนะครับ ช่วยเพิ่มความแข็งแรง ลดรอยขีดข่วนบนหน้าจอได้ดีมากๆ ขนาดของหน้าจออย่างที่บอกไป 6.74 นิ้ว หน้าจอใหญ่มากเลย เหมาะกับการดูคอนเทนต์มากๆ น่าเสียดายตรงที่ความละเอียดหน้าจอทุกคนรุ่นนี้ได้เป็นเพียง HD Plus เท่านั้นเองนะ ปกติแล้วเนี่ยเสี่ยวมี่เขาจะต้องเป็น Full HD Plus ใช่ไหมรอบนี้ให้มาน้อยไปนิดนึงนะครับ ความหนาแน่นของพิกเซลจอให้มาที่ 260 ppi นะครับ ค่าความสว่างของหน้าจอเนี่ยสูงสุดนะครับ จะอยู่ที่ 600 nit นะ อันนี้คือเพิ่มสูงสุดแล้วนะครับ นอกจากนี้นะ หน้าจอของเขาเนี่ยก็ยังได้รับใบรับรองจาก TUV Rheinland นะครับ ว่าช่วยลดแสงสีฟ้าได้อีกด้วยนะครับ การแสดงส่วนที่เป็นสีมืดก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะ ในส่วนของการดู Netflix โอ้โห ถึงแม้ว่าหน้าจอจะได้แค่ HD Plus เท่านั้นใช่ไหม แต่ว่าคุณสามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด L1 หรือว่า Full HD เลยนะ สีสัน L1 เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้ครับทุกคน ส่วน refresh rate หน้าจอนะครับก็สามารถเลือกได้ 2 แบบนะ ก็คือค่าเริ่มต้นนี่คือ 60 Hz หรือจะเป็นแบบกำหนดเองก็ได้นะครับ ก็จะมีให้เลือก 90 Hz กับ 60 Hz ประมาณนี้นะ มาดู feeling การไถหน่อย 90 Hz ได้ประมาณไหน และในส่วนของ CPU นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ MediaTek Helio G85 นะครับ ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Mali G52 นะ ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวขอเป็นคลิปรีวิวเต็มก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะมา test ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ ในส่วนของ RAM กับ ROM เนี่ยรุ่นนี้มีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 ความจุนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว RAM 6 ROM 128 นะครับ ตัวที่ 2 ก็คือเครื่องที่ผมได้มารีวิวจะเป็นตัว RAM 8 ROM 256 กิกก็ถ้าเผื่อว่าพื้นที่การใช้งานไม่พอเนี่ยก็รองรับ micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่1 เทราไบต์นะครับ ในส่วนของ RAM เนี่ยจะเป็นแบบ LPDDR4X นะ และในส่วนของ ROM นะครับจะเป็นแบบ eMMC เวอร์ชัน5.1 นะครับ ส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ 2 ความถี่นะครับ 2.4 GHz ก็รองรับ Wi-Fi 5.0 GHz ก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ กล้องหลังได้มาใช้งาน 3 ตัวนะครับ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล มี macro 2 ล้านพิกเซล กล้องตัวสุดท้ายเนี่ยความละเอียดจะเป็น QVGA นะครับ กล้องหน้าเนี่ยรุ่นนี้ได้ความละเอียดมาที่ 8 ล้านพิกเซลครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับรุ่นนี้ได้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ 18 วัตต์นะครับ เพียงแต่ว่าในกล่องเนี่ยเขาให้มาแค่ 10 วัตต์เท่านั้นเอง โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นวิดีโอเคลื่อนไหวเร็วนะครับ ต่อมาจะเป็นหมวดการถ่ายวิดีโอนะครับ สามารถอัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น 1080p 30 frame rate และ 720p 30 frame rate นะครับ โหมดรูปถ่ายก็มี HDR มาให้ใช้งานด้วยนะครับ HDR ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ auto นะ แล้วก็แบบปิดนะครับ มีระยะ 1x และ 2x มาให้ใช้งาน ฟิลเตอร์มีมาให้ใช้งานด้วยนะครับ ตัวนี้มีหลายแบบเลย ในส่วนของหมวด Beauty เนี่ย หมวดรูปถ่ายยังไม่เห็นนะ ต่อมาจะเป็นการถ่ายภาพบุคคลนะครับ โหมดนี้จะเป็นการตั้งค่า F นะครับ ว่าจะเอาเบลอร์มากหรือว่าเบลอน้อยอะไรประมาณนี้แหละทุกคน และก็จะมีโหมดกลางคืนนะครับ โหมดกลางคืนก็สามารถถ่ายได้ทั้งระยะ 1x และ 2x นะครับ มีโหมด 50 ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานด้วย เผื่อว่าใครต้องการภาพที่มีความละเอียดสูงนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฟิลเตอร์นะครับ มีมาให้ใช้งานเหมือนเดิมครับ สลับมาที่กล้องหน้ากันบ้างนะครับ กล้องหน้าเนี่ยโหมดรูปถ่ายสามารถปรับค่า Beauty ได้นะครับ ก็คือโหมดฟุ้งฟิ้งนั่นแหละสามารถปรับได้สูงสุด 100 ระดับนะ เลือกมาสักประมาณ 50% ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์มาให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ส่วนโหมดหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยปรับ Beauty ไม่ได้นะครับ จะปรับได้เฉพาะค่า F เท่านั้น สรุปแล้วเนี่ยถ้าเป็นกล้องหลังปรับ Beauty ไม่ได้เลยนะ จะได้เฉพาะกล้องหน้าและเป็นโหมดรูปถ่ายเท่านั้น ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้าอัดได้สูงสุดจะเป็น 1080p 30 frame rate ครับ โอเคครับ เรามาดูกันที่ตัวอย่างรูปถ่ายกันหน่อยนะครับ นี่คือกล้องหลังนะ ถ่ายด้วยโหมดปกตินะครับ ถ่ายระยะใกล้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ค่อนข้างคมชัดเลยทีเดียว นี่คือถ่ายย้อนแสงด้วยนะ จะสังเกตได้ว่ามีโคมไฟอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก็เห็นรายละเอียดได้อย่างชัดเจน รูปนี้เป็นการถ่ายคีย์บอร์ดนะครับ ซูมโดยรายละเอียดก็เห็นตัวหนังสือ ได้อย่างชัดเจนนะ พวกส่วนที่อยู่ไกลๆอะไรแบบนี้ก็ยังเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ รูปนี้เป็นการถ่ายเมาส์ไร้สายนั่นเอง ไม่ค่อยมีปัญหานะ ถ่ายระยะใกล้ค่อนข้างคมชัดเลย ลวดลายที่เห็นบนเมาส์เนี่ยก็เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับ Redmi 13 ด้านหลังก็เห็นนะ รูปนี้เป็นการถ่ายกลางแจ้งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยดอกเล็กมากนะ แต่ว่าเกสรดอกไม้เนี่ยก็ยังคงเห็นอยู่นะครับ ถ่ายได้ชัดมากเลย ขยายได้เยอะด้วยดูสิ ส่วนรูปนี้นะครับเป็นการถ่ายด้วยกล้องหน้านะครับ ถ่ายด้วยโหมด Beauty นะ ผมปรับ Beauty 50% ละก็เหมือนกับว่าไม่ได้เกลี่ยอะไรให้ผมเลยนะ ผิวหน้าเนี่ยยังคงเห็นริ้วรอยได้อย่างชัดเจนเลยครับ รู้สึกว่ากล้องหน้ารุ่นนี้อาจจะต้องปรับ Beauty แบบหนักๆหน่อยนะ ทีนี้มาดูกันที่เรื่องของงานลำโพงกันบ้างนะครับ ทุกคนหลายๆ คนน่าจะลุ้นอยู่นะว่าเฮ้ยได้ลำโพงเดี่ยวหรือลำโพงคู่อะไรแบบนี้ใช่ไหมรุ่นนี้มาพร้อมกับลำโพง 1 ตัวนะครับ เสียดายมากๆ ตอนแรกคิดว่ายังไงก็น่าจะ 2 ตัวใช่ไหมเอาเป็นว่าต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยละกันนะครับ ยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวมาลองฟังกันครับ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่คืออยากสบตา
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือพรีวิวแกะกล่อง Redmi 13C นะครับ ราคาเนี่ยมีวางจำหน่ายอยู่ทั้งหมด 2 ราคาด้วยกันนะครับ ตัวแรกจะเป็นตัว RAM 6 ROM 128 ราคาจะอยู่ที่ 3,999 บาทนะครับ ส่วนตัว RAM 8 ROM 256 กิกเนี่ยราคาจะอยู่ที่ 4,799 บาท ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้าทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ